اوه ننھن سڀن کي ٻڌائين ٿو พระโกมยังนามูโกรณีมรดุนามูทัสสะพระวัตถุอรหัตุสัมมาสัมพุทธะนามูัสสะพะวัตถุอรัตสัมมาสัมพุทธะอุกัสสะกายสัมพุะโนัมีวตัมั ใ้ตั้งใจก็ดีขอให้คุณพ่อเลือกข่าวงามจงอาบุตริกรรมให้เก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านที่จะ Dái, lo tụi bé, lo tụi bé, lo tụi bé. Lo tụi bé, lo tụi bé. Lo tụi bé, lo tụi bé. Lo tụi bé, lo

អូនអ្នកទុកបងអ្នកមានមកទុកដល់យើងទៅហើយមកបិទណោះអើមកណោះតែជែងមួយខ្នះអើណាស់ៗណាប់ហុងនេះដើរលឿនណ້ອຍដើរណ້ອຍមកបងເຈົ້າស្រួយៗបងមុំៗៗៗ

มาดิเดี๋ยว dia siap dia siap

มดตอะเอามี่ทอดได้จังโอ้ผมไม่ชอบกลับมาเนี่ยน้องยิ้มเอาทอดดิ๊บเตะเอาทอดดิ๊บเตะเอาทอดะิ๊บเตะ តែនេះគឺដាក់នេះកាបោនេះឯកូនកែໄປតតໄວ້នោះទីឡាននេះកូនកែទៅវិញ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 នេះកូនកែទៅដល់ទៅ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 

ủng hộ người ta cứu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  người Bà được hãy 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 เขาช้านามึงกันชานาโอนกนงไปตาเดตไปกยวนเด้อไปกยนเด้อไปกยนเด้อไปาไปตาไปไปนีกยวนเด้อนะคะสวัสด